ครับ สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้อง ไร่สวนTPฟาร์ม เกษตรกรยุคใหม่นะครับ กะมื้อนี้นะครับ ไปเช้าวันที่ 23 พี่น้อง หลังจากเมื่อคืนนะครับ ฝนตก บ่แม่นเมื่อคืนพี่น้อง เมื่อวานนะครับ ตอนเย็นๆ ฝนตกแฮงพี่น้อง วันนี้นะครับ ผมพามาอัปเดตสวนนะครับ สวนเป็นดินทรายนะพี่น้อง แล้วก็มีพืชที่ปลูกใหม่นะครับ แล้วมีผลกระทบจังใดพี่น้อง สำหรับพืชที่เป็นดินทรายนะครับ พี่น้อง นี่คือสวนเกษตรผสมผสานนะครับ ที่ผมปรับเปลี่ยนจากปลูกมันสำปะหลังนะครับ มาเปลี่ยนเป็นพืชผสมผสานพี่น้อง อันนี้คือผลกระทบนะครับ จากไอ้ฝนตกแฮงนะครับ อันนี้คือเป็นคูแตงนะครับ ที่เขาปลูกไว้พี่น้อง สภาพเพิ่นจะพังลงเลยนะครับ คูแตงพี่น้องนี่ ถ้าเป็นมันสำปะหลังนะครับ ก็จะซ้อออกนะ เหลือแต่ดูกพี่น้อง ลักษณะนี้นะครับ คือเมื่อคืนฝน เมื่อวานนะครับ ฝนตกแฮงพี่น้อง สภาพเขาก็จะเป็นอย่างที่เห็น ก็อาจจะต้องใส่รถไถน้อยผมนะครับ มาแหวกขึ้นร่องใหม่นะครับ แหวกขึ้นร่องใหม่ แตงรุ่นต่อจากรุ่นข้างหน้าพี่น้องนั่น รุ่นข้างหน้า เดี๋ยวข้างหน้าก็มีผลกระทบคือกันนะครับ ว่าเป็นจังได จะมีผลกระทบอยู่นะครับ พืชปลูกใหม่ พืชปลูกเก่าจะเป็นลักษณะของดินอมน้ำนะครับ อันนี้เป็นมันเผาปลูกแบบอินทรีย์นะครับ ข้างหน้าเขา มันเผาปลูกแบบอินทรีย์เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์พี่น้องครับ บ่งามปานใดนะครับ เพราะเนื่องด้วยไอ้อันนั้นพี่น้อง ไอ้เมล็ดพันธุ์นะครับ ผมเกิดบ่ดีปานใดนะครับ ก็จะมีดอกสวยๆให้เบิ่งอยู่พี่น้องข้างหน้านี่ กำลังเริ่มจับฝักนะครับ กำลังเริ่มจับฝักพี่น้อง เริ่มจับฝัก เป็นปลูกแบบอินทรีย์เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์พี่น้อง พื้นที่ตรงนี้บ่ได้รองพื้นนะครับ เป็นพื้นที่หว่านเลย หว่านปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ดรองพื้นแล้วก็ไถขึ้นคูปลูกเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ ว่าผลผลิตสิได้จักกิโลนะครับ เก็บมันแก้ว ปลูกมันแก้วนะครับ เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์ ทรายก็จะมีปัญหานะพี่น้อง ทราย นี่พี่น้องที่ผมเจอ นี่ข้างหน้านะครับ ข้างเตียงผมเองพังเบิดพี่น้อง รับบ่ไหวนะครับ รับไม่ไหวพังเลยพี่น้อง พังสามแถวนะครับ ก็คือพื้นที่เป็นดินทรายพี่น้อง แล้วเสาเพิ่นนะครับ เพิ่นนี่สู้บ่ไหวพี่น้อง พออมน้ำหลายๆ พี่น้องมันก็ยึดไม่อยู่นะครับ ล่มไปเลยนะครับ เป็นบักแตง บ้านผมเอิ้นบักแตงช้างนะครับ แตงพันธุ์สีขาวๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็จะเอาขึ้น เอาขึ้นแล้วเก็บลูกนะครับ เพราะว่าเก็บลูกบ่ได้ว่านพี่น้อง เต็มอยู่นะครับข้างใน นะครับ เป็นลูกพันธุ์สีขาวนะครับนี่ อันนี้เอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ ตัวมันประมาณนี้นะครับ นอนแรงๆ อยู่พี่น้อง นี่ เป็นแตง บ้านผมเอิ้นแตงสร้าง แตงข้างนะครับ แตงสร้างสีขาว กำลังงามพี่น้อง เพิ่งเก็บได้สี่มีดนะครับ เก็บได้สี่มีดแล้วก็เมื่อคืนวานฝนตกแฮงก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับ พังไปสามแถวนะครับ มันเป็นไส้มันเอาอยู่พี่น้อง นี่ไหม ขาดเบิดนะครับ เชือกที่เขาดึงไว้พี่น้อง หลุดเบิดนะครับพี่น้อง ว่าไม่หลุดนะครับ เสาอันนี้หัก เสายึดนะครับ หัก น้อง สิ่งอีกตัวหนึ่งที่มันสิมีปัญหาพี่น้องนี่ เวลาเขาปลูกพืชแล้วรากมันจะลอยนะครับ เวลาฝนสาดออกพี่น้องนี่ อย่างมันเผาของผมนะครับ จะเป็นจังซี่เลย ถ้าเป็นดินทรายนะครับ อันนี้ก็คือมันเผานะครับ ถัดไปตรงนั้นเป็นไอ้บักถั่วผ้าพี่น้อง ถั่วผ้านะครับ ปลูกขายเมล็ดพันธุ์ให้พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับ เพิ่นมาให้ปลูกให้นะครับ ถั่วพร้าวไอ้ที่ฝักยาวๆนะครับ ฝักยาวๆแล้วก็เมล็ดสีขาวๆนะครับ ถั่วพร้าว พี่น้องลูก นี่ลูกสวยๆนะครับ ลูกกำลังพอดีนะครับ ส่ำนี้นะครับ พวกคนซื้อเพิ่นกำลังมักนะครับ หน่วยประมาณนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งป่าข้าวโพดพี่น้อง ข้าวโพดกะจังอยู่นะครับ เอ้ย ข้าวโพดจะปลูกตรงบริเวณไหน เดี๋ยวพี่น้อง ลม พี่น้องลม อุ้ย อันนี้บ่ล่มนะครับ ต้นสามฝั่งนี้ เพราะว่าเอ้ย ต้นเพิ่นไอ้ใบบ่หลายคือสามแถวเมื่อกี้นะครับ นี่พี่น้อง ดินทรายนะครับ เพิ่นจะ เวลาน้ำมาหลายๆพี่น้อง เพิ่นก็จะหาปล่องนะครับ หาทิศทางไปพี่น้อง โอ้ย พุ่น ขาดไปเลยนะครับ แหวกไปเลยพี่น้อง ความเสียหายเราปีนี้นะครับ รอบนี้พี่น้องพุ่น <laughs> ที่นะครับ สภาพ อันนี้นาก้อยแตงอีกนะครับ ข้าวโพด พี่น้องสภาพข้างหน้า เป็นโศกเลยนะครับ อาจจะปล่อยแล้วพี่น้องเฮ็ดว่าหยังบ่ได้นะครับ พี่น้องไหลเข้าป้าน มันเกี่ยวเขานะครับ อู้พี่น้อง ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับกับพามาเบิ้งไอ้สวนผสมผสานนะครับ หลังจากฝนตกแห้งแล้วก็ ผลเสียหายนะครับที่เขาได้นะครับ โดยพื้นที่ของผมจะเป็นส่วนมากจะเป็นดินทรายพี่น้องดินทรายเราจะมีหินลูกรังนะครับข้างล่าง เป็นอย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็สู่ต่อไปพี่น้องก็ปรับเปลี่ยนไปเอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ